สบายดีทุกคนน้องนายไทยลาวนะครับ โอ้โหวันนี้โอ้ยมาหาเบาตนเนาะเพิ่นก็เลี้ยงอย่างดีเด้หมู่พวกมาหา มายามใดเพิ่นก็เลี้ยงอะล่ะครับ
มีออมกบบ่อยต้น
หืมมีออมกบ
ออมกบ
ใส่หวายเนาะ
ครับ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 
มาตุ
ออมกบใส่หวาย
คนไทยเพิ่นอาจจะบ่รู้จักนะหวายนะคนกรุงเทพนะ
แมนแมน
บากุเตก็ว่าเหมือนรสชาติเหมือนปลาบากุเต
กินกินอะไรกินก่อนสิถ่ายคลิปให้
จักแล้วทางนี้
ไหนบ่มา
โอ้แต่แสบเด้อมาเด้อมาเด้อทุกคน
อันนั้นก็เอาอีกได้อาย
มุมไปมุมมันเอา
โอ้พี่น้องหลังจากลงตัวกันกันนี่แหละต่อมากันเลยนี่แหละ
ครับ
ไม่ยังเพื่อนนั่นน่ะ
อันนี้ต้มเนื้อขม
ต้มเนื้อขมอันนี้เด้
เอาแค่ได้ไหม
ออมหวาย
เอาออมไว้ออมไว้ออมไว้
ออมหวายออมกบ
พี่น้องออมหวายใส่กบ
ออมกบใส่หวาย
อันนี้ก็
ยังอยู่อยู่บ่ไอ้ไอ้ไอ้ต้นออมไว้ใส่กบไปคือเห็นแต่หมู่บ้านนี่แม่นบ่
เนื้อ ตำบักฮุงตำบักฮุง
เอาเมื่อวานนี่คือบ่ต้นกินผู้เดียวนะเมียบ่ต้นก็ยังบ่กินกบนะ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อทุกคน
พี่น้องป้องปลายมาท่าน
เอาใส่ว่าปลาเผา
อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่ามาท่าน
บ่ได้ปลาเผาได้บ่ได้ว่าปลาเผาได้ปลาดุกว่า
ปลาดุกได้บ่ปลาดุกบ่นี่
บ่มีปลาดุกก็เลยแบบว่า
บ่มี มันบ่สด
โอ
มันบ่แบบว่ามันกะว่ามันจะไม่น่าอร่อยเราก็เลยไม่ซื้อ
้
คือถ้าสิบ่ถามบอกคือบ่กินอยู่ร้านคือมากินอยู่นี้
มันมันบ่แซ่บนะคนละรสชาติกันนะ
เนาะเพื่อนเนาะ
บ่คือเฮ็ดเอง
อันนี้อันนี้ซื้อมาใช้เพื่อนนี่
อะไร
ออมหวายนี่
ทำเองทำเอง
เอาไว้บ่ต้นเห็ดดิ
โอ
แรงงานลาวอยู่ในไทยเนาะแต่ละ
้ พี่น้อง
ถ่าย
คนก็พากันมากินข้าว
คลิป ถ่ายคลิปเนี่ย
นี่เราสิกินครั้งแรกคือกันแล้วออมหวายใส่กบ
แต่คนน่ะอิ่มเลยได้ทุกคนเนี่ย
ฮะ
หลังจาก
เห็นได้อ้าย
ออมกบใส่หวาย
กินแล้วเฮาก็สิมันมีถังขยะอยู่ดิพี่น้อง
ครั้งแรกคือกันเด้
โอ้ยกินแล้วเขาก็เก็บ
สมมุติเฮาสิเก็บ
เอาเอา
บ่ยากดอก
เก็บจัดแจงทุกอย่าง
เอาสิกินเด้อมาเนี่ยนี่ถ่ายกับถ่ายไปเด้อคนถ่ายกันนะ
เออเขาฮ้อนๆเขาฮ้อนๆบัดนี้เอ้า
ฮ้อนจริงๆนะ
ลุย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 
คือเมียบ่ต้นกำลังหนึ่งแล้วนะเขาอะ
ยังไงยังไงบ่ยัง
น้องสบายดีอ้ายสบายดี
มาออมไว้ดิเพิ่นว่า
สบายดีสบายดี
ออมไว้กินเป็นบ่เจ้า
สวัสดีครับ
กับกับแนวมักเลยเนี่ย
ตำงงเนาะแซ่บ
อันนี้เนี่ยเอายาก
อืมเบิ่งเบิ่งอืมโอ้หน้าผู้หล่อผู้งามบัดนี้ก็กินกบหน่อยเนาะ
บ่กินบ่อันผู้โอน่ะเนาะ
อืม
มามามา
อืม
หนาคือกบเนาะ
มาพี่น้อง
กินน้ำกัน
เยอะเนาะ
เอาแนวแนวอื่น
โอ้แซ่บแซ่บเนาะกินหลายคน
เอาพี่น้องมามาพี่น้องมามามา
เอา บ่วินกับเบาเต้ยบ่กินบ่
อิ่มแล้ววินบ่เตยกิน
กินแล้ว
อิ่มเลย
ข้าวฮ้อนๆ
ว่าแนวกินเพิ่นมันเป็นแบบนี้เนี่ย
ซัดผัดกะเพรา
แนวกินเพิ่มเป็นแบบนี้
บ่แบบนี้แนวกินเพิ่นน่ะ
บ่แม่นอ้ายหิวมาแต่เช้ามาแต่แปดโมงเช้ายังบ่ได้
นี่ ลูกเล่าขนาดแท้กินกบ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่ห้าขวดบ่
ยังบ่ได้กินข้าวเด้บัดนี้ก็เลยกินบ่หันจุกเลย
บ่าวแต่พ่นน่าจะกินบ่ได้น่าจะกินแบบว่าอาหารในภัตตาคาร
เว้าไปอ้ายเจ้าก็เว้าใส่ร้ายข้อยโพด
อืม อืมกินแมคโดนัลล์
แมคโดนัลด์ไปเลย
อืม
อืม
โอ้
เอ้า
แต่แซ่บเนาะ
น่าบ่าวต้นบ่าวเต้ยพลก็น่าจะเป็นกิ๊กของสาวลาวหรือเปล่าไม่รู้
แมคโดนัลด์เนี่ยเป็นยังไงเนาะแมคโดนัลด์เนี่ย
สาวลาวได้เด้อบัดนี้
สาวลาวขโมยเงินเลย
โอ้โก
เดี๋ยวสิมีคนถามว่าเจ๊ว่า
ลองเบิ้ง
เราเจ๊คือกินพวกเดียวกันสิวะ
เอ้า
แกงหวาย ออมกบใส่หวายครับ
เอาไหมเจ้าจะชวน
กินกบ
เว้าอีหลีได้อยากอยากสึกชีหม่อมกบใส่ไว้หั่นแนวเฮามักฮะเฮาอยาก
อืม
ใส่ใส่อ้อมอ้อมกบใส่ไว้
กินตัว
เดี๋ยวเอาสิ้นเพื่อ
มันก็สิโอ้คมนึงอาจารย์เลย
บ่บ่
อืมเอาขม
บ่เฮาอยากกินตัวนั้นอีหลีเพราะว่าเพราะว่าเฮาแนวเฮามักเด้แกง
อืมไว้ก็คมคมนึง
หนักไหมจับกล้องฮะ
แกงใส่กระดูกงัวจังซี่นะอ้ายกระดูกงัวตากแห้งนะเนาะ
ใส่
คักเลยเฮาว่า
หอมจะใกล้บ้าน
เออ
ขนาดนั้น
เฮ็ดบ่
อืมนี่บอกออมกบใส่
ออกขมๆเนาะ
อันนี้ก็ไอ้
ไว้
นี่
ตู้เนาะ
ขมมันหวาน
บ่าวตู่ตามภาษาบ่าว
สบายดี
หากินยากได้นี่
ลาว
สวัสดีครับเอฟซี
โอ้ยากแล้ว
บ่าวเตยพ่น
ไอ้พ่นแล้วก็บ่าวแจ๊บ
อยู่บ้านอยู่บ้านมาวินแพงขนาดได้ไหว
อืม
ปลูกต้องปลูกเอาอะ
คือว่า คือว่าไว้ก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีก ประเภทหนึ่งนะถ้าอยู่บ้านเขาสบายเฮ็ด
อันนี้ อันนี้เพิ่นปลูกไว้
ปลูกขายได้เนาะ
มันปลูกแล้วเนาะปลูกขายแล้วเนาะ
ขายได้
อืม
แพงพร้อมไหม
แพงความเลย
แพงผมได้เป็น
ก็นั่นแหละแบบว่า
ถ้ามีอันจักสองไร่นี่ที่ว่า
รวยล่ะ
สร้างเงิน
อืม
หลายหลายล้านเถือได้ปีหนึ่ง
แบบว่าพ่อแม่บ้านเฮานะเวลาญาติพี่น้องกลับไปบ้านก็สิหาหน่อไม้หาหาหน้านี่ฝาก
บ้านเฮา
หาของป่าเนาะ
มาให้ลูกหาของป่าที่จริงอะจักสิฝากมาหยังเพราะมันหนักของประเทศไทยอันมีบุญบ่อยากเจ้าสิกินอิหยังแม
หน่อไม้เนี่ยเนาะ คันวายนี่คือแบ่บ
น
วายในฝากมาก็ได้วายคันหน่อไม้บ่ฝากมาก็ได้
ไว้ก็เห็นเด้อยู่ตลาดรถไฟ
บางคนเอามาหอดมักม่วงมา
ก็นั่นแหละ
มักม่วงมาจากบ้านเขาผม โอ้โหอยู่ให้มันอึดยังมักม่วงเลือกกินเลย
อยู่ไทยอึดอย่างเนาะ
มันก็แม่น
อืม
แต่ว่ามันขึ้นครับ ความรู้สึกที่คนเขาจะให้เรา โมแมนบอกแต่ว่าเป็นยังไง
บ่ต้องเอามา
มันหลายโพดดิ
มักม่วงครับบ่ต้องเอามา
คือว่าพ่อแม่ตั้งใจพากให้ลูกอยู่พี่บ่
มันจะสิได้ไอ้ยอดเขาคิดว่าเขาคิดว่าประเทศไทยน่ะบ่มีเพราะว่าประเทศไทยเจริญเด้มีแต่ตึกมีแต่คอนโดเด้
อ่า
แล้วคิดว่าบ่มีก็เลยบัดนี้ก็เลยฝากมาให้ลูกอยากให้ลูกได้กินื
อ ม
ที่จริงมันสิอึดสิอยากหยังค่อยว่าหน่อไม้ก็กินเบิดปีเบิดชาติ
อืม
ไม่ พ่อแบบนี้พ่อแม่มันสิน้อยใจ
คันว่าเฮ็ด
บ่มีเมิดเนาะ
เด้
อืมเฮ็ดหอนอิหยังก็มีเบิดเพิ่นปลูกเบิดน่ะเฮ็ดขอนเฮ็ดหยังเพิ่นก็ปลูกเด้
เอา ประเทศที่เจริญ
บ้านเฮาปีละเทื่อได้ได้กินเห็ดปวก
เขาว่าเจริญมันแม่นหยังเขาว่าเจริญมันมีทุกอย่างเข้าใจบ่อืมเขาว่าเจริญน่ะ
แม่นแม่น
ออมหวายใส่เออออมกบใช่ไหม
อืม
ครั้งแรกด้วยกันนะ
อืมออกครบสบาย ผู้บ่าวบุรีรัมย์กินบ่แม่นบ่อ้าย
เพื่อน
บุรีรัมย์เป็นเท่าไหร่
ไปเฮา
อืม
ผู้บ่าวบุรีรัมย์บ่
อายุเฮาเกินแล้วเฮาเมื่อบ้านเฮาปลูกไว้เพื่อน
เจ้านะ
ปลูกไว้แต่ตอน
งั้น
ครับ
นี้เลย
เล็กหลายแท้
อืม เห็นชวนไปตอนนี้เลย
สิปลูกยามใด สิขายยามใด
คือบ้านเฮาไว้ได้ขายบ่ได้ขายแต่เป็นยังบ้านเฮาบ่เฮ็ดบ้านเฮาคนมันอยากขี้ข้านหลาย
อืม
อืมอะไรบ่ซื่อๆโลด
งานหลายมักมักคอมากกว่าเนาะ
อืม
มาขอบ่
มักคอเอา
บ่แม่นถึกๆได้หวายนี่บ้านเฮาได้
ขนาดขนาดว่าเพชรต้นหนึ่งยังบ่กล้าปลูกเนาะไปซื้อกินเนาะถ้าปลูกไว้จักห้าต้นกินบ่เบิดเด้
ถามว่ามันปลูกยากบ่ มันต้านโรคต้านภัยได้หวายนี่ได้
อืมเป็นสมุนไพรป่ะ
แม่น บ่แม่นมันสิมันสิหัก
แซ่บเนาะ
หักษายากเด้
ถ้าอยู่ไทยนี่ก็คน
สัมภาษณ์บาโบ้แหน่มันตาแดงๆอะไร
มีแต่คนสมัยเก่าเพิ่
ถามข่อยแหน่ถาม
กินแซ่บ
นมากิน
จากคนอื่นโอ้
คนสมัยใหม่เขาบ่ค่อย
บ่ก็ กินข้าวกิน
อืม
รู้แล้ว
น้ำเลย
แม่น
เอฟซี
ถามจะบาวต้นถามจะบาวเจ้า
รู้แต่หน่อไม้
ถามจะบาวยอดเขาถามข่อยทุกคนเลย
อ่าเดี๋ยวถามเดี๋ยวถามเพื่อนซื้อซื้อกล่องโทรศัพท์เนี่ยสิไปซีบแกงวายนี่อยากกินนี่เด้
ญาติกันบ่เจ้า
อ๋อไอ้สิบกว่าปีแล้วเขาบ่ได้กินเลยเขาอยากซีบตัวนี้แหละเบิด
โอ้นั่นแหละเจ้าบ่กินกบเนาะเจ้า
เบิดนี่นะคน
บอเบาเบาแต่พ้นน่ะ
ฮะ
ทีแรก เราบุกินนะ
บอกกิน
อืม
แต่พอทีนี้คือ เราเรานี่เฮานี่เว้าหลายเกินไปเพราะ
อ่า
อืม
เสียวได้แล้ว
อืม
เรานี่กินบ่เป็นเราก็เลยจะ
อืม
อ่า
พิสูจน์ให้เบิ่งว่า
อืม
เว้าไป
ว่าเป็นการแกล้งบ่หรือว่าคอนเทนต์บ่แต่พ้นนะ
เอ่อไปเฮ็ดสร้างภาพเนาะ
อืม
ไปเรื่อยๆ
เป็นได้เคยต้มเนื้อนี่
มึงมือซิมเลยเพื่อน
<coughs> ดูเข้ามาจะเข้มหน่อยหนึ่งว่ะ
เขาเน้นแต่วายตัวนี้
อืม
ขาดเรียเลย
กูซิมอย่างอื่นเลยยอมรับ
แซ่บเนาะ
ไอ้ใส่น้ำยานางน้ำบ่
บ่แจ๊บกันมากหลายบ่
ใส่เนาะ
มากวาย
ใส่ผักผักแองผักอีตูหน่อยเนาะ
แม่น
ผักคุณคุณตู
นอกจากมะ นอกจากอ้อมแล้วเขาไปเฮ็ดหยังกินเลย
ต้มเนื้อ ซื้อมาด้วยตัวเห็ดเอง
ปิ้งปิ้งหรือไปป่น
ไม่ใช่
อืม
ฮะ
ซื้อมาด้วยตัวเห็ดเองเนี่ย
บ่แม่นหวายไหมแกงคือหน่อไม้นี่บ่
กบนี่แม่นกบหน้าบ่ไอ้ต้น
แม่แกคือหน่อไม้นะครับปิ้งกันไปตั้มใส่ปลาหงปลาแห้งก็ได้
อ๋อ
ป่นป่นเฮ็ดน่ะนะ
อืมอืม
ทุบเลี้ยงนะประเทศไทย
กบเลี้ยงบ่
แม่นกบน้ำมันสิบ่มัน กบน้ำมันสิมันสิกระแดง
อืม โอ้โอ้โอ้
อืมแต่ถามว่า
เอาเดี๋ยวขอพักเลยตอนนึง
กบนากับกบเลี้ยงตัวได้แซ่บ
อืม
กบเลี้ยงแซ่บกว่า
บ่เนื้อลายเนี่ย
มันสิมัน <coughs> มันสิอ่อนมันสิบ่กระด้าง
โอ
กบน้อยบ้านเฮามันจะกระด้าง
้ โอ้เนื้อน้อยเด้เนาะ
โอ้ อันนี้ก็
แต่ว่าในทางด้านความคิดอ่ะคือจะกินกบนาเข้าใจบ่
คือบ่ บ่ยอดคือบ่เอาไอ้ เนื้อมันคือเอาแต่น้ำมัน
มันเป็นแบบนี้อ่ะเกิด เนื้อมันก็แซ่บอยู่เด้แข็งอยู่เด้
อืมอืม
ต้มเนื้อ
อืมห้องลวกปาก
อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่
ยอดยอด
ขากเนาะยอด
ครับครับ
คือมัน
ครับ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 
มันแซ่บในการรวมตัวกันพร้อมเลย
นี่แหละพี่น้องมีแต่คนลาวไอ้
อืม
แย่งกันกินยังแซ่บ
ต่อย อืม
อืม
แต่คนลาวไอ้ต่อย มาวินกับเบาแต่คนนี้โอ้บ่ได้ไป
ขณะกินอยู่ห้องกินบ่หลายปานนี้ได้นี่
ไปกินก่อน
ไปไปปูสาดกินอยู่กลางป่านะเนาะ
เดี๋ยวมาเล่นน้ำอ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นก็ต้อนรับดีเด้
นั่นได้หยังวะ
ไปกินอยู่ห้องเขาว่างๆ
แซ่บ กินข้าวปลา
มีคนถามข่อยดีตัวเนี่ย
บ่วินเราอยากให้ไปกินข้าวอยู่ห้องเราไปบ่จังมือไปบ่
อยู่อ่อนนุชนี่นะ
ไปแล้วอยู่ไหน
มนุษย์
วิ่งอยู่มองไหนอ่อนนู้นน่ะ
รถสามหก
สามหก
สามหกโอ้มัน
อ่า
มีป่าอยู่บ้านของเจ้ามีป่านะ
นี่แล้วเนาะป่ามังม่วงป่า
มีป่าแล้ว
ไอ้ไอ้ก็อยู่สามเก้าอ่ะ
มีต้นกระบกกระเบกน้ำหรอวะ
บ่มีมีต้นกล้วยต้น
มีต้นอันนี้ไอ้ต้นแดง
อืม
ดูเนี่ย
ผมหักอะไรได้หน้าห้องนะผู้สาดนั่งกินเลยเลยนะ
เออ อืมอืมอืม
ย่างกับข้าว
คันเว้าเรื่องว่าไปตูดนี่บ่จะไปมื้อนี้เลยนะนี่
โอ้โห
อืม
มัน
สายตูด
บ่พอมันที่มือนี่
มือนี้มันไว้มันเบิดแล้วเบิดแห้ง
ไปของบาวินนั้นมียังเมนูแถวนั้นโอเค
จาก
เมนู
ในตลาดอันแล้วเมนู
อืม
เป็ดไก่มีบ่
มีเบิด
มี
เป็ดไก่เนื้อแกงหน่อไม้เนาะบาวินเนาะ
ตลาดนะ
มักลาบป้าบอกได้เบิด
เจ้าใกล้ตลาดยังตลาดไอ้
รับแล้วบ่
หลับแล้วหลับแล้วในใช้อีก
คือบ่ต้นจะกินลาบเหนียวอ่ะ
พระโขนงบ่
อยากกินลาบเหนียวกับ
ใกล้ตลาดพระโขนงบ่
ฮะหลับแล้ว
รับเหนียว
บอกโอ้
แม่นตลาด
เนื้อเนื้อบ่อยากเนื้อ
ไปใส่
พระโขนงแล้วก็ตลาดคลองเตยนี่นะ
หลับแล้วบ่ได้ได้ติดคุกได้ผิดกฎหมายได้แล้วบ้านเพิ่นกินบ่ได้เด้
อืม
ลาบป่าจะเป็นแล้วแล้ว
โอ้โหแล้วไป นึกว่าลาบป้าอะไรสิไปเฮ็ดหยัง
เกือบแต่งเป็ดมันนั่นโอ้สองโตหมด
กินลาบแล้วอ่ะ
อืม
พ่อใหญ่นึงได้ว่าว่ะได้ยังกินว่าซั่นโอ้ได้ปลามาสิเฮ็ดลาบแล้วกินว่าเจ้าสิกินลาบยังกินว่ะลาบแล้วอ่ะ
หลับแล้วเรื่องปลาเลย
เออลาบแล้วลาบป้าก็ถามเออลาบป้านั่นแหละแต่มื้อแรกก็สิเฮ็ดลาบแล้วว่าซั่นเอ้า
มา
งงแล้วบัดนี้
วันพุธสามหก
อ่อนนุชบ่
เลย
ก็วัดวัดนั่นจะวัดวัดวัดยัง
เลย
วัดมหาบุตรเลย
วัดมหาบุตร
วัดวัด
วัดยางวัดยางเลยวัดยาง
แมนแถวทาง
วัดย่างอืม
เออเลยวัดยางไป
นั้นแหละไปเรื่อยๆแล้วก็ ใกล้ๆนั่นเนาะ
วัดแม่นาคนะ
พญานาคพญานาค
วัดแม่นาคพระโขนง
ไปคืออยากกินเมนูป้านะ
วัดมหาบุตร
แม่นคันกับป้ายังปลา
อ่า
อืม
นิ่นไว้ปลานิ่นลาบลาบเหนียวบ่
ปลามาอย่างมันยังบ่
แม่น
ก่อยปลาบ่
กับกับไก่
ไก่เนาะไก่
ไก่บ้าน
อบบ่
หาเนื้อน่ะบ่ปานใด
อบบ่
ไก่บ้านนะ
อบหรือ
ต้มต้มซั่วก็แซ่บก้อยก็แซ่บ
ต้มซั่ว
ต้มซัว
อืม
ปลาคล้องพระโขนงบ่
ไปดิเดี๋ยวตัวพ่นสิจัดให้กับบ่วินเนาะอันนั้นไปนะนัดมาโลดเดี๋ยวจัดให้นะ
ได้
วันอาทิตย์ได้ไปก็ได้วันอาทิตย์
นัดกัน
มันเนี่ยมันอะไร
อาทิตย์หนึ่งบ่ได้ไปดอกอาทิตย์
โอ้โห โอ้โหแซ่บหลายเขาหมดติ๊บเลย
อันนี้ประตูละ
โอเคเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้บรรยากาศกินข้าวกินน้ำของ
ว่าเนี่ยครับ มาปั้นนึงปั้นนึง
บ่ถามอีกเลย
ไอ้อ้ายเพิ่นเนาะ
อุ้ยไปถามแบบอุ้ยไปถามแบบโบเลย
ทำไอ้โบทำไอ้โบบ่แซ่บบ่ อ่าแซ่บบ่แซ่บบ่แกงหวายน่ะ
เอาเขา เอาเราบ่เขา
ทานบาโบนะ
ถามแน่
สุดๆเลยแซ่บ
ทานบาโบนะ
ถามแน่อ้ายกับข้าวปากเซกับกับข้าวไทยสวรรค์นี่คือกันบ่
อิ่มกันหมดทุกคนแล้วพี่น้องเพิ่นก็สิได้ แยกย้ายพี่น้องเอ้ยสิได้ล้างถ้วยเพิ่นมา
อ่า บ่บ่คือ
บ่คือว่าความเป็นจริงเด้
คือบ่
แซ่บเนาะ
ยัง
นี่คือสวรรค์เฮ็ดกับข้าวสิประมาณนี้เด้
บ่เห็น
หน้าตาบาโบคือแบบนี้บาโบ
โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็
อ่า
ใคร
มันเป็นอะไร
มันเป็น
ปักเซ่
มันแซ่บบ่นะ
แบบนี้มัน
ถ่าย
มันเป็น
เป็นแบบนี้
ที่พี่น้อง
แซ่บบ่เป็นไง
ปักปักเซ่เคยกับเขาเขาเน้นใส่ปลาแดกพ่ออยู่บ้านเขาปลาลาย
แม่น
เขาเน้นใส่ปลาแดกอืม
แต่ว่าที่ที่เด็ดก็เจ้าว่าปากเซ่นี่เฮ็ดมาเพียแซ่บ
ลายเลยผักเสปากเส
อันนี้ให้เวียงจันทน์ยังเว้าได้ อ่า
มันก็แล้วแต่ฝีมือของคนอีกเด้
เห็นลาบแซ่บ
บางคนเห็ดเค็มบางคนเห็ดสมเลย
ลาบลาบ
อยากกินลองเบิ่งนะเดี๋ยวนี้นะอยาก
เออแม่นเขาว่า
มันก็สุดมันก็สุดแล้วตั้งแต่ปลาแดกแป้งนัวอีกเด้
กินซีมือคนปักเซ่ลงอยู่
อืม
เขาบอกว่ามาเพียเนาะภาษาบ้านเฮาคือก้อยเนื้อนี่แหละว่าแซ่บ
อืม
แม่นบางทีใส่ถั่วงอกได้ใส่ขิง ใส่ข่า
อืมอืม
ต้มต้มขี้เพี้ยนะ
อืม
หั่นเนื้อ
เออ
ควายเด้
คือบ่ต้นมีผู้สาวคนหนึ่งเขาปักเซ่เฮ็ดบ่ต้นกินแซ่บ
อืมผู้สาว
ไม่เขา
แล้วว่าเข้าทาง
คือยังถามด้วย เอาถามถามไอ้ยอด
แซ่บ
หืม
ถามถาม
เบาต้นพี่น้องเบาต้น
ผู้สาวข้างในอีก
แต่ปักเซ่แต่โดนแล้ว
ว่า
ออกปากว่า
แต่โดนแต่โดนแต่โดน
เอาแล้วบัน
มีกิ๊กพี่น้อง
บ่แม่นมีกิ๊กผู้สาวแต่โดนแล้วคนทำก็ต้องมีแหละผ่านมาแล้วเนาะ
โอ้ย
เออเออเออซื้อ
ที่ผ่านมาบอกคือมีกิ๊กเลย
ที่ที่ผ่านมาที่ผ่านมา
ซื้อยังซื้อยังอ่ะจ่อเข้าไปจ่อเข้าไป
เลือกไปหัวออกอะไรเนี่ย
เคยเห็นให้บ่ต้นกินนะเขาเห็นละเอียดนะคนปักเซ่เขาเห็นละเอียด
โอ้จนเห็นเขาเขาหน้าให้กันกินเนาะ
อืม
อืม
แล้วเป็นยังบ่ขึ้นฮอดลาวบ่ไป
มันแซ่บ
มันแซ่บ บ่ขึ้นฮอดลาวกว่าซะตอน
แซ่บแซ่บ ก็คิดฮอดมันก็ผ่านเวลามันผ่านไปแล้วอืม
อืมถ้าขึ้นฮอดนี่ถ้าเมียเห็นนี่ยันเมียสักกระเบือ
ก็แปลว่าเราเฮ็ดกับข้าวแซ่บนะเฮ็ดกับข้าวแซ่บยอมรับ
เรากับมีผัวไปแล้วมั้งนะเพื่อนไปเนาะ
แต่เราก็มีผู้ว่าวิยุแล้วแบบนี้นะ
เออแต่ดุนแล้วเนาะ
อืม ก็ปล่อยเขาไปเจอทางที่ดีว่าง่ายซะ
เออ
อืม
เข้าเลยบ่ดีป่ะ
เฮาก็ดีในแบบของเฮาอะนะ
บ่ได้บ่ต้นหลังจากที่มื้อนั้นเนาะที่แบบว่ามีผู้สาวเฮ็ดกินให้กินตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนแปลงเด้
อืม
เพิ่นเฮ็ดกินให้เมียกินเลยนี่
เออ
อืม
อ๋อ
กลับกันเนาะ
แม่น
เออกลับกันแน่นอนเนาะเนาะ
อืม แท้ๆเฮ้ยเสียคนปักเซ่แม่นแหละหาคนปักเซ่คนหนึ่ง มาให้กับเขาเฮากิน
หาหยังหาเมียบ่หาใช่เด้
หาหาคนที่เฮาหูจักเขา
เด้เด้ เด้ไอตูนี่ดิไอตูโสดบ่ไอตูโสดบ่
ไม่กับเขา
หาซาบักเซ่ในที่สนะไอ้เมื่อเราเห็นกับข้าวให้เฮากินนี่
สด
สาวสวรรค์เนี่ยนะ
ฮะ
อ่า
มีซาสวรรค์แล้ว
เออ
เอาแล้ว คือว่าจังสันไป
ไอ้แห้งเดี๋ยว
ไอ้
เขาโบรักจะมาตู่ไออ่ะ
เอาแล้วคือว่าจังสัน เบรกแล้วเบรกแล้ว
น้องเบาต้นเนี่ยเอ้ยน้องน้อง น้อง
เช้าเช้า
น้องสาวเบาต้นเนี่ย
หักแขกอันนี้เพิ่นว่าจะกินสีมือสวรรค์ก็จะว่าสีมือบักเต้บ่
เออ เออปากเซ่เขาก็อยากคือกันแต่เขาว่าเขาว่ามาเพียแซ่บเขาก็ยังว่าอยากฮู้
อืม
ปากเซ่เบาได้พ่นก็เคยมีแต่ก่อน
เอาอีกแหละ
เออ
มา
เออ
นี่พี่น้องนี่นี่นี่
ขออีกแล้ว มาขออีกแล้ว
คือปากเซ่
บอกยอกก็จะกินนะพี่น้องแต่ว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ปากเซ่ ปากเซ่ปลาแดกนัวนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แล้วปลาแดกนี่เป็นปลาแดกสดนะ
จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเคาะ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 เนาะ
แสดงว่าเบาแจ๊บ
ไม่เหลือเลยเนาะ
เออบ่
มันมาคักไว อยู่บ้านเจ้าปลูกไว้บ่
ขึ้นน้ำไหนกัน
ว่าจะ
อืม
ไปปลูกไว้บ่
บ่มีเลยบ่
เราจะเพิ่มซื้อน้ำนะ
มีแต่ไว้โคกอ่ะ
ต้องปลูกเลยเพื่อน
คือบ่หามาปลูกไว้
ต้องปลูกเลย
บ้านเฮาบ้านเฮามีแต่ไว้โคกไว้ป่าเดี๋ยวเขาขุดไปเบิดแหละ
บ้านบ่ ปลูกในเฮือนบ่เว้นปลูกไว้
มันน้อย
อืม
แพงครับ
วายป่ามันกินยากเข้าใจบอก
ราคานะ
อืม
อันนี้ซองยอดก็พอกินแล้วนี่
นั่น
วายนี่ฮะ
เอาอะไรวะอีกอย่างหนึ่งไม้ที่แบบ เอามาแล้วเป็นเละๆเป็นไม้อย่างไร
วายยังไงเลย
ที่เขาห่อใส่ถุงมานั่นก็ยังแบบพวกบอลพวกอย่างนี้นะ
มันวายแล้วก็เป็น
บ่แม่นนะจัง
เขาใส่ถุงมานะ
แม่นั่นก็วายวายเลยผมแม่แล้ว
เคยกินเคยกินว่ายไหม มีน้ำอ่ะ
วายเป็นน้ำ
อืม
ครัวระดาษเนาะ
อาจจะไม่น่ามา
เขาจะตกใจหมด มีน้ำ
วายยังมีน้ำ
มีเคยกินว่าอยู่บ่ ว่า มีน้ำพร้อมด้วย
บ่จะว่า บ่แม่นน้ำน้ำเอาเข้าหูไว้ไป
มันแม่นแม่นแม่นอันเดียวกันที่เฮาเขามาทักมาหยังเฮ็ดอันนี้กระติบข้าวอยู่บ่
แม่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 
อ๋อ
เขาไม่เห็นอัน เก้าอี้หวายเนี่ยนะ
อืม
อ่าอันเดียวกันเลย
แต่เอายอดอ่อนมากิน
แม่น
อืม อืมบ่แจ๊บมาคักไว้
แล้วบ่วิน อืม หักลายหักลาย
อันนี้ก็คือนี่ก็คือ ข้าวสามัคคีนะเพื่อนๆแรงงานเราในประเทศไทยเนาะนี่แหละคือความสุขเนาะคือความสุข
พาเขาสามัคคี
ของคนที่ คิดดีทำดีเนาะ
อืม
ของคนที่ตั้งใจทำมาหากิน ของคนที่แบบว่ามี
ใช่ไหม
เทเทลงเทครับ
จิตสำนึกรักประเทศไทยทุกคนเนาะ
หาบางคนบ่มา
ขยะ เรา
จับถุงนะ
มา
เราก็ต้องเก็บเนาะเก็บเศษขยะอย่างดีเราต้องรักษาความสะอาดช่วยกันเนาะนี่คือส่วนศาสนา
อืมขมเด้อพี่น้อง
อยู่ในประเทศไทยเอาที่นี่นะทุกคนขอบคุณกับแจ้งเรามาจากจากนอก ขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ฝั่งไทยขอบคุณขอบคุณพื้นแผ่นดินไทยขอบคุณขอบคุณ
แล้วครับไอ้ ครับ
พื้นที่ ที่ให้
คือหมายความว่าวงจรมันชนกันนะครับไอ้
เทเท่นี้นะ
มา
เทเท่นี้นะแคบหมู
เปลี่ยนตู้ได้บ่ เปลี่ยนตู้ได้บ่ถ้าว่าเปลี่ยนกันต้องไปไอ้แค่วงจรมันใหม่อะ ทุกตู้เขาใส่เนี่ยเขาไปต่อเปลี่ยนตัวใหม่ไป
อ่า มีแห้ง
มันบ่มีกะ ถ้าผมเลยผมผ่านผมผ่านไปจังซี่
อย่างนั้นกินอย่างแซ่บ
ผมผ่านไปนี่ได้บ่ครับผมจะไป
เออนี่แซ่บ
อืม
กินให้หมดเด้บ่ได้เหลือเด้
อืม อย่าเหลือ
มันจะมีส่งงานอยู่อันนี้อยู่ของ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 ไอ้เสียหน่อยอยู่
เสียดาย
ตั้งว่าตู้สี่สิบห้ากิโลวัตต์ง่ายสองตู้
ยำกบควับเนาะ
ตู้สี่สิบห้ากิโลวัตต์สองตู้ครับ ครับ อืมแถวยโสครับ
ส้มตำนี่ถูกอะไรเพื่อน
บ่แซ่บ
ใกล้ๆกันมามีมีเป็นโครงการ
โคกอะไร
เจ็ดสิบ
ที่ขึ้นมาใหม่ครับ
ฮะ
เจ็ด
ก็ไปทำตั้งหกเจ็ดสิบ
สี่สิบ
สี่สิบเนาะอันนี้เจ็ดเนาะ
อืม
โอ้ย
ต้มเจ็ดสิบ
โครงการไหนมาเนี่ย
เจ้าแถวนี่ผมสุดเจ็ดสิบต้อง
บ่แซ่บเขายังเขาบ่ซื้อเลยหานี่ฮะ
ตาเกือบพังเจ็ดสิบตกใจเลย
ถ้าเขาไปซื้ออะ
เข้มโพดว่ะ
ผม
ครับผมครับผม
ต้องรอแต่ยังห้าสิบบาท
มันก็เค็มอันนี้ก็เค็มอ่ะ
อืม
บอกมัน
มันมีแต่หาเดียวกับมัน
มันมีอันหนึ่งเจ็ดสิบมานะมันก็เลยสับสน
อืม โอ้ครับสำหรับที่นี่ครับ นี่แหละคือผ้าเขาสามัคคีเนาะ แรงงานลาวฮะ
โอเคเนาะ
หลังจากที่วันหยุดเนาะเดี๋ยวพบเจอกันมาเฮ้ยเดี๋ยวพบเจอกันนัดเพื่อพบเจอกัน
อืม
สำหรับที่นี่ขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวแจ๊บ
สวัสดีครับ
แซ่บแซ่บหวาย
สิไปจะดอยใช่ไหม
สวัสดีครับผม
บ่าวต้นครับ
สวัสดีครับ
อะไรลองคลิปหนึ่งอัพคลิป